คุณผู้ชมหลายคนน่าจะเห็นแล้วล่ะเสาร์อาทิตย์นี่ฉ่ำๆเลยนะ เรื่องของน้องลิซ่า Rockstar
ใช่ โอ้
MV นี่ขึ้นเทรนอันดับหนึ่งตลอดติดต่อกัน แถมยอดวิวนะคะ ก็ทุบสถิติด้วยนะคะภายใน
ฮะ
1 วันนี่ 32 ป่ะคะหรือ 34 จำตัวเลขไม่ค่อยแม่น
นี่ ล่าสุดเพิ่งเปิด52 ล้านวิวแล้ว
52 ล้านวิวแล้วนะคะเขานับสถิติตอน
โอ้
24 ชั่วโมงแรกนี่ทุบสถิติไปแล้วนะคะ ถ้าเทียบเท่ากับนักร้องสากลต่างประเทศนะคะ แล้วน้องนี่ทิ้งลายแบบ เคป๊อปไปเลยอะ่ะ
อืม
กลายเป็น rockstar แบบ world star ไปเลยอะค่ะ แต่ประเด็นที่จะเมาส์ต่อวันนี้ คือน้องอะจริง ๆ แล้วอาชีพไม่ใช่นักร้องนะ หรือว่าซุปตาร์นะ น้องอะขายไก่
เฮ้ยพูดเป็นเล่นน่ะ
จริง ลิซ่าขายไก่จริง ๆ เห็นไหมบอกแล้วนี่อาชีพหลักนะของลิซ่า
<laughs>
<laughs> ขายไก่อยู่
อ่านะ
จะบ้าเหรอ นี่คนหน้าเหมือน เมื่อวานแชร์กันเพื่อภาพ
โอ้โห คือแบบว่าน้องยังอายุน้อยๆอยู่เลยนะแต่ห่น้าคล้ายมากนะ
ใช ใช่อ่ะมุมข้างอ่ะ ก็ยอมรับว่าคล้ายจริง
เออ
นะคะ แต่ต้องรอดูแบบ รอบๆอ่ะ หมุนแบบรอบๆ แต่ก็คล้ายหลายมุมมากเลยนะ
คล้ายคือมันมีคลิปว่อนในโลกโซเชียลอ่ะมีคนไปถ่ายที่ตลาดอะนะ น้องเนี่ยคือเห็นทุกมุมแล้วเนี่ย คล้ายมาก
เนาะดีใจกับน้องนะ คือแน่นอนละค่ะ คือฮาอยู่แล้ว เพราะว่าเหมือนใครไม่เหมือนลิซ่านี่ก็ระดับโลกอะจ้า Facebook ชื่อว่า King Street Food นะคะ แชร์ต่อเพราะว่าเดินจะไปซื้อไก่ทอด แล้วบังเอิญเจอหน้าน้องแล้วคล้ายมาก คอมเมนต์ก็เอกฉันท์ค่ะ บอกน้องคล้ายลิซ่ามาก เหมือนเป๊ะมาก เหมือนมากๆค่ะนี่ เอกฉันท์ปะล่ะเหมือนมากๆ น่ารักมาก ๆ เลย มีคอมเมนต์หนึ่งชอบเป็นพิเศษเลย บอกว่าน้องควรขายไก่แถวเยาวราช
<laughs> ช่วงนี้
<laughs> กำลังมา
โอ้เยาวราชแตกเลยนะโอ้ผู้คนเนี่ยไปถ่ายแบบว่ากะว่าจะไป
<laughs>
ย้อนรอยน้องลิซ่าที่ไปเต้นอยู่ตรงแถวแยกเฉลิมบุรีใช่ไหม
ใช่ใช่ตอนแรกเราก็ขยี้ตาดูเราเห็นเป็นภาพนิ่งใช่ป่ะ เอ๊ะ AI ตัดต่อกราฟิกหรือเปล่าเหมือนที่เราสองคนทำอ่ะเฮ้ยไปกันจริงๆเยาวราชแตกกันนะถ่ายรูปกันนะคะเอาจริงๆเราก็ตามพิกัดของน้องแล้วน้องชื่อว่าน้องยี่หวานะคะ น่ารักน้องยี่หวาอายุ 17 เรียนม.5 ช่วยแม่ขายไก่และก็ทาโกยากินะคะพิกัดที่น้องขาย แถวไหนล่ะกรุงเทพ
ตลาดนัดวัดไผ่เงิน
กรุงเทพนะเราตามไปแล้วแต่เผอิญคือด้วยความที่เป็นตลาดนัดก็ย้ายไปเรื่อยๆคิวล่าสุดที่น้องไปก็คือวัดอโศการามที่สมุทรปราการเราก็เลยไปที่ตลาดเดิมใช่ไหมไม่เจอน้องพอน้องย้ายไปที่อโศการามแล้วไปเจอแต่คุณแม่
คุณแม่
<laughs> คุณแม่โอ้ยหน้าเหมือนคุณแม่เหมือนกันนะน้องยี่หวา
คล้ายๆ
คล้ายๆนะคุณแม่ก็เลยต่อสายวิดีโอคอลคุยให้อุ้ยคุณแม่น่ารักนะตาแบ๊วมาก นี
เฮ้ย่ นี่ขนาดในวิดีโอคอลนี่ยังคล้ายเลยนะเนี่ย
เหมือนเนาะ
เหมือน
เป็นญาติกันหรือเปล่าเราลองแบบสืบสายพันธุ์ดูซิ DNA นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมาจากแบบเผ่าพันธุ์เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะวงตระกูลเดียวกัน
อ๋อ เออ
โอ้น้องบอกน้องดีใจมากที่เป็นกระแสตอนนี้แล้วที่ทุกคนบอกว่าคล้ายพี่ลิซ่าคือ คือเอาจริงๆส่วนหนึ่งของน้องยินดีอยู่แล้วว่าคล้ายซุปตาระดับโลกขนาดนี้แต่น้องแอบกลัวทัวร์ลงที่ดันไปเหมือนแบบ <laughs> คนรักของชาวโลกอะไรอย่างนี้น้องก็แหมอย่าไปคิดเยอะ <laughs> น้องเหมือนน่ารักดีอยู่แล้วนะคะ
ใช่นะ
ยิ่งแต่งยิ่งเหมือนนะเอาจริง
ใช่
ถ้าลองจับมาแต่งอะ
ขนาดไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้แต่งอะไรนะ
ใช่
นี่ยังเหมือนขนาดนี้
จริง
เอาจริงนะถ้าแต่งหน้าแต่งตัวเนี่ยสมมติว่าน้องลิซ่าวันไหนไม่ว่างเนี่ยไปออกงานแทนได้เลยนะ
<laughs> แต่น้องต้องเต้น <laughs> น้องต้องฝึกเต้นแล้วก็ฝึกร้องนิดนึงนะ น่ารักน่ารักนะคะคิดว่าน่าจะถ้าไปคบน้องลิซ่า เชื่อว่าก็ไม่น่าจะมีทัวร์ลงหรอกแต่ก็เราก็ไม่แน่ใจเนาะสังคมสมัยนี้นิดนึงก็เซนซิทีฟได้นะคะแต่ก็ชื่นชมนะคะในความเป็นน้องที่ช่วยแม่ขายข้าวขายไก่ขายทาโกยากิ
นี่เหมือนสุดแล้วนะ
ใช่
คือที่ผ่านมามี ดาราหรืออะไรเงี้ยที่เป็นคนดังพวกเซเลบหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์ที่หน้าตาคล้ายๆแต่ก็แค่คล้ายนะแต่น้องยี่หวาเนี่ยเรียกว่าเหมือนเลยก็ว่าได้
จริง
นะ
จริงน้องอายุ17เนาะถ้าโตกว่านี้อีกนิดนึงก็น่าจะแบบทั้งรูปร่างเนาะทั้งความ baby fat หายไปก็น่าจะเหมือนอยู่
นะอ่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวชวนทำให้อมยิ้มได้นะครับ